กราบสวัสดีพี่ๆน้องชาว FC Mobile นะไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะมาจัดให้ตามคำขอนะครับตามที่มีพี่ๆน้องนะครับขอมาให้แนะนำตำแหน่ง CAM นะครับที่เก่งในโหมด Manager นะครับผมก่อนที่จะไปรับชมนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
อ่ะโอเคนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับพี่ๆน้องท่านใดนะครับสามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปกันได้เลยนะหรือจะทักไปสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้เลยนะครับราคาถูกกว่าเติมเองปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเป็นตำแหน่ง CAM ที่เก่งในโหมด Manager นะครับก่อนที่เราจะไปแนะนำนะครับ วันนี้นะครับก็ในส่วนของหน้าแลกเปลี่ยนนะครับก็มีอัปเดตนะครับนะอัปเดตเข้ามาก็เป็นในส่วนของหน้าแลกเปลี่ยน นักเตะ โอ วี อาร์ เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ นะครับ แล้วก็นะครับมีพี่ๆน้องนะครับสอบถามกันเข้ามาบ่อยมากว่านักเตะเอ่อหน้าหน้าแลกเปลี่ยน โอ วี อาร์ เก้าสิบห้า จะมาอีกไหมนะครับนะ เอ่อระยะเวลาตรงนี้นะครับเหลือระยะเวลาอีกสามวันนะสามวันซึ่งดูจากระยะเวลาแล้วนะครับสามวันมันก็คงจะหมดประมาณสักวันจันทร์นะครับวันจันทร์ วันจันทร์อาจจะมีหน้าแลกเปลี่ยนอื่นเข้ามาอีกนะครับนะก็คงอาจจะเป็นเก้าหกเก้าเจ็ด นะน่าจะประมาณนั้นอาจจะเป็นเก้าหกเก้าเจ็ดนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเก็บเอ่อพวกนักเตะ โอ วี อาร์ เก้าสิบห้านะครับก็ลองเสี่ยงดวงกันไปนะครับวัดดวงถือว่าวัดดวงกันไปนะใครที่อยากจะเก็บก็เก็บนะครับผมนะ อ่าแล้วก็ไปเช็คราคาดูนะครับว่านักเตะเอ่อพวก ที โอ ที วาย เก้าสิบห้า นะครับราคาประมาณเท่าไหร่นะถ้าเกิดว่าราคามันต่ำกว่า สามสิบ เอ็ม นะครับมันก็พอเสี่ยงนะครับถือว่าพอเสี่ยงนะครับผมนะอ่ะโอเคนะครับนะสำหรับสายเสี่ยงดวงนะครับเส้นทางลูกผู้ชายนะครับผม แล้วก็วันนี้นะครับในส่วนของโหมด challenge นะครับวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับอย่าลืมเข้าไปเล่นนะครับนะอย่าลืมเข้าไปเล่นนะเอ่อมีพี่ๆน้องหลายคนนะครับที่เอ่อคอมเมนต์มานะที่ผมสอบถามไปโพสต์สอบถามไปเมื่อเช้านี้นะว่าใครดวงดีบ้างนะครับนะ หลายคนนะครับหลายคนไม่รู้ว่าในส่วนของโหมด challenge ครับถ้าเกิดว่าเราเล่นไม่ผ่านนะให้เราปัดเกมออกทันทีเลยนะครับนะ เกมสุดท้ายนะครับเนื่องจากแบบว่ามันเล่นมันเล่นค่อนข้างยากนะครับบอทมันค่อนข้างที่จะตึงนะครับนะถ้าเกิดว่าเล่นไม่ชนะนะครับปัดเกมออกแล้วเข้าใหม่เลยนะครับนะสามารถทำแบบนี้ได้เรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะชนะนะครับจนกว่าเราจะรับของรางวัลครบทั้งหมดนะครับผมนะ โอเคนะครับนะผมบอกไว้แล้วนะ ถ้าเกิดว่าใครเล่นไม่ชนะปัดเกมออกแล้วเข้าใหม่ได้เลยนะครับ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเราวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงในส่วนของตำแหน่ง CAM บ้างนะครับนะที่เก่งในบท Manager นะครับ ตัวแรกเลยนะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับบ๊อบบี้ชาตันนะครับผมนะ โอ อาร์ เก้าสิบสอง ตัวนี้บอกเลยว่าโคตรดีโคตรเด็ดนะครับนะซ้ายห้าขวาห้านะครับฝีเท้า เก้าสิบ การยิง เก้าสิบเอ็ด การส่งบอล แปดสิบเจ็ด การเลี้ยงบอล เก้าสิบเอ็ด นะครับผมนะ ตัวนี้นะครับบอกเลยว่า ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ยังอยู่ใน meta นะครับนะยังใช้ได้อยู่นะสำหรับคนงบน้อยนะครับยังใช้ได้อยู่นะครับผมนะไม่ได้แย่นะครับนะค่าพลังโอเคทุกอย่างนะครับพลังงานอยู่ที่สี่ดาวครึ่งท่า skill สี่ดาวนะครับบอกเล่นเล่นง่ายเล่นดีเล่นคล่องนะครับแล้วก็ได้เรื่องเท้าด้วยบอกเลยว่าจบสกอร์แบบคมๆนะครับนะตัวนี้นะ work rate เป็นสูงกลางครับท่า skill เป็นรูเล็ตแล้วครับแล้วก็คุณสมบัติส่งลูกไกลยิงประตูจากที่ไกล playmaker ยิงไซก้อยเล่นเพื่อทีมนะครับตำแหน่งคุณสมบัติของ CAM นะครับถ้าเกิดว่ามียิงประตูจากที่ไกลผมบอกเลยว่าใน Manager ยิงไกลโคตรดีนะครับผมนะอ่า ก็ถ้าชอบนะครับไปจัดกันได้เลยนะตามงบตาม ที่ตัวเองตั้งเป้าหมายไว้นะครับผมนะป๊อปปี้ชาตันนะครับ ฟิโก้นะครับผมนะ โอ อาร์ เก้าสิบสี่ นะครับ Prime Icon นะครับผมงบก็ขยับขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับผมตัวนี้ก็บอกเลยว่า เก่งนะครับเก่งครบเครื่องเหมือนกันนะครับนะ ซ้ายห้าขวาห้าครับฝีเท้าแปดสิบเก้าการยิงเก้าสิบสองการส่งบอลเก้าสิบสองการเลี้ยงบอลเก้าสิบเอ็ดนะครับผม อ่าพลังงานอยู่ที่ สี่ดาวครึ่งท่า skill ห้าดาวนะครับบอกเลยว่าเล่นท่า skill ได้แบบเต็มรูปแบบเลยนะครับผมนะ อ่าค่าพลังโอเคทุกอย่างนะครับนะ work rate เป็นสูงกลางครับแล้วก็ท่า skill ของเขาเป็นดึงลูกถอยหลังและหมุนตัวนะครับคุณสมบัติเหนือชั้น playmaker ยิงไซก้อยนะครับผมนะตัวนี้ไม่มี skill ยิงลูกไกลแต่ก็โหดเหมือนกันนะครับตัวนี้ผมเจอบ่อยนะโหดเหมือนกันนะครับนะ ยิงไกลคมๆนะครับซ้ายห้าขวาห้านะครับผม ต่อไปนะครับเป็นซินาดินซีดานนะครับซีดานนะครับถ้าใครไม่อยากเสียเงินใครไม่อยากซื้อนะผมแนะนำให้ไปเล่นกิจ ของซีดานนะครับนะเพื่อที่แบบว่าจะแลก ซีดาน โอ อาร์ เก้าสิบสองนะครับนะเล่นเก็บสะสมแต้มโทเค็นไอคอนไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะได้ซีดาน โอ อาร์ เก้าสิบสอง ได้นะสำหรับน้องๆมือใหม่นะครับผมนะ ซินดินซีดานครับร่างนี้ก็บอกเลยว่าโหดเหมือนกันครับโหดเอาเรื่องนะ เอ ไอ โคตรของโคตรดีนะแล้วก็ยิงไกลโคตรดีนะครับนะฝีเท้าเก้าสิบสองนะครับการยิงแปดสิบเก้าการส่งบอลเก้าสิบสามการเลี้ยงบอลแปดสิบแปดนะครับผมนะสายห้าขวาห้าด้วยนะครับผม ค่าพลังนะครับพลังงานอยู่ที่สี่ดาวครึ่งนะครับถ้า skill ห้าดาวนะครับผมค่าพลังโอเคทุกอย่างนะครับ work rate เป็นกลางๆครับแต่บอกเลยว่า เอ ไอ โคตรดีนะ work rate กลางๆแต่ เอ ไอ โคตรดีนะครับนะ ถ้า skill เป็นรูเล็ตนะครับแล้วก็คุณสมบัติยิงปันโค้งเหนือชั้นส่งลูกไกล playmaker นะครับผมนะตัวนี้ก็ไม่ได้มี skill ยิงลูกไกลนะแต่ก็โหดเอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมยิงไกลดีเหมือนกันนะครับ ต่อไปครับมูเซียล่านะครับผมนะ โอ วี อาร์ เก้าสิบห้า นะครับตัวนี้เป็นร่างใหม่เลยนะครับร่างใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้ก็ดีนะครับนะตัวเล็กแบบพริ้วนะครับนะแล้วก็ ฝีเท้า เก้าสิบเอ็ด การยิง แปดสิบเก้า การส่งบอล แปดสิบแปด การเลี้ยงบอล หนึ่งร้อยหนึ่ง เลยทีเดียวนะครับผมนะ อ่าพลังงานอยู่ที่ สี่ ดาวนะครับถ้า skill move ห้า ดาวบอกเลยว่าตัวนี้โคตรของโคตรดีนะ สังเกตดูค่าพลังของการเลี้ยงบอลนะครับนะบอกเลยว่าการควบคุมบอลเนี่ยดีมากๆเลยนะครับผมนะอ่าใครชอบก็จัดได้เลยนะครับ work rate กลางๆครับถ้า skill เป็นรูเล็ตนะครับคุณสมบัติ เหนือชั้น Playmaker นะครับผมอ่า ตัวต่อไปนะครับโซสเตสนะครับผม โอ วี อาร์ เก้าสิบห้า นะครับ ตัวนี้ก็โหดเอาเรื่องนะครับเนื่องจากหนึ่งเลยนะครับเขาเป็นตำแหน่ง ซี เอ็ม ที่รูปร่างสูงใหญ่นะครับสูงใหญ่เลยนะครับนะ ส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กันเลยทีเดียวนะครับไซส์ห้ากว่าห้าฝีเท้า เก้าสิบเอ็ด การยิง เก้าสิบสาม การส่งบอล เก้าสิบเจ็ด การเลี้ยงบอล เก้าสิบสาม นะครับ สภาพร่างกายบอกเลยว่าโอ้โหพร้อมปะทะนะครับนะสำหรับตัวนี้นะครับ พลังงานให้มา ห้า ดาวเต็มนะครับถ้า skill สี่ ดาวนะครับค่าพลังโอเคหมดเลยนะครับนะ work rate สูงกลางครับถ้า skill เป็นรูเล็ตแล้วก็คุณสมบัติครับเหนือชั้นยิงประตูแต่ที่ไกลนะครับนะ ถ้าใครชอบนะครับใครชอบผมแนะนำโซสเตสนะครับผมนะใครที่มีงบประมาณนะครับแล้วก็อยากได้การ์ดสวยๆนะครับผมแนะนำเลยนะครับผมนะอ่า ตัวต่อไปนะครับแบร์นาโดซิวานะครับผมนะ โอ วี อาร์ เก้าสิบหก ฝีเท้า แปดสิบสาม นะครับเท้า ห้าสิบสี่ การยิง แปดสิบห้า การส่งบอล เก้าสิบหก การเลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสอง นะครับ พลังงานให้มา ห้า ดาวเต็มนะครับถ้า skill move สี่ ดาวนะครับตัวนี้บอกเลยว่าเป็นตำแหน่ง ซี เอ็ม สไตล์ Playmaker เลยนะครับผมนะดูจากค่าพลังนะครับการเลี้ยงบอลการส่งบอลคือดีมากๆเลยนะครับผมนะเนี่ย work rate สูงสูงครับถ้า skill เป็นรูเล็ตนะครับคุณสมบัติเหนือชั้น Playmaker ยิงไซก้อยเล่นเพื่อทีมนะครับผมนะ ตัวนี้บอกเลยว่าโคตรดีเหมือนกันนะครับนะตัวเล็กพริ้วนะครับ ตัวต่อไปนะครับผมนะก็จะเป็นใครไม่ได้นะครับนอกจากจะเป็นเปเล่นะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบเจ็ด นะครับตัวนี้บอกเลยว่าโคตรดีโคตรเก่งนะครับก็เท่าที่รู้ๆกันอยู่นะครับว่าเปเล่นะครับสุดแทบจะทุกร่างเลยนะครับผมนะ เท้า ห้าสิบสี่ นะครับฝีเท้า หนึ่งร้อย นะครับการยิง เก้าสิบแปด การส่งบอล เก้าสิบเก้า การเลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสอง นะครับ พลังงานให้มาสี่ดาวครึ่งท่า skill move ห้าดาวนะครับค่าพลังบอกเลยว่าโอ้โห โคตรของโคตรจะเวอร์เลยนะครับนะคือดีมากๆนะครับดีมากๆเลยนะครับ work rate สูงกลางครับแล้วก็ท่า skill เป็นดึงลูกถอยหลังและหมุนตัวนะครับคุณสมบัติร่างกายแข็งแกร่งยิงปั่นโค้งนะครับบอกเลยว่าตัวนี้รับจบเลยนะครับใครที่มีงบเยอะๆนะครับสามารถจัดได้เลยนะครับผมนะอ่ะโอเคนะครับก็ตามนี้เลยนะครับตามนี้ที่ผมเอามาแนะนำสำหรับคนที่เป็นสาย manager นะครับผมแนะนำทั้งหมดเจ็ดตัวด้วยกันนะครับใครที่มีงบเท่าไหร่ก็สามารถจัดได้เลยนะครับผมอ่ะ โอเคนะครับประมาณนี้เลยนะถ้าใครมีอะไรสอบถามนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามาได้เลยนะครับนะผมก็จะพยายามตอบให้ทุกๆคอมเมนต์นะครับผมนะ โอเคครับผม ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าพี่น้องท่านใดนะที่กำลังหาร้านเติมเกมนะผมแนะนำนะครับเป็นร้าน คุกกี้แลนด์ช็อปเท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้องคุกกี้แลนด์ช็อปเท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฝากกันไว้ด้วยนะสามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปหรือจะทัก แอด ไอ ดี Line นะครับสอบถามกับทางร้านได้เลยนะครับใครที่สะดวกแบบไหนก็สามารถ ทักไปได้เลยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับก็สำหรับ อี พี นี้ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณมากๆครับ